ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Pulse ช่องที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกแง่มุมของโลกแห่งเทคโนโลยียานยนต์และการบิน ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์แห่งอนาคตรถสปอร์ตสุดแรง หรือแม้แต่เครื่องบินรบที่เต็มไปด้วยพลังและเทคโนโลยีล้ำยุคอย่างแท้จริง วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับสุดยอดแห่งนวัตกรรมทางการทหารของสหรัฐอเมริกา เครื่องบินทิ้งระเบิดที่ล่องหนได้และเป็นหนึ่งในโครงการที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ นั่นคือ บี สอง Spirit หรือที่หลายคนเรียกกันว่า B สอง Fighter Jet แม้ว่าตามบทบาทแล้วมันคือเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหน ไม่ใช่เครื่องบินขับไล่โดยตรงแต่บทบาทในการปฏิบัติการของมันก็มีความสามารถเหนือระดับ ทำให้เราขออนุญาตจัดให้อยู่ในหมวดหมู่เครื่องบินรบที่ทรงพลังและน่าสนใจที่สุดรุ่นหนึ่งของโลกตลอดกาล บี สอง คือสัญลักษณ์แห่งพลังอำนาจความล้ำสมัยและยุทธศาสตร์การบินที่ไม่เคยมีใครเทียบได้ และวันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักมันอย่างลึกซึ้งที่สุดเท่าที่เคยมีมา เครื่องบิน บี สอง เป็นผลผลิตจากช่วงสงครามเย็นที่กองทัพสหรัฐต้องการความสามารถในการโจมตีระยะไกลที่สามารถหลบเลี่ยงเรดาร์ของศัตรูได้ ความต้องการนี้นำไปสู่การออกแบบที่ปฏิวัติวงการ ด้วยการเลือกใช้โครงสร้างแบบ Flying Wing หรือปีกลำตัวรวมกันไม่มีหางไม่มีลำตัวแยกส่วนอย่างเครื่องบินทั่วไป การออกแบบนี้ทำให้ บี สอง มีหน้าตาคล้ายค้างคาวหรือจานบิน บวกกับวัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์และรูปทรงเรขาคณิตที่ซับซ้อนทำให้มันสามารถหลบหลีกระบบตรวจจับของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ความสามารถในการบินไกลโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ประกอบกับความเงียบและล่องหนต่อเรดาร์ทำให้มันสามารถแทรกซึมเข้าไปในน่านฟ้าของศัตรู โจมตีเป้าหมายสำคัญแล้วบินกลับออกมาได้อย่างปลอดภัย โดยแทบไม่มีใครรู้ว่ามันเคยผ่านมา นี่คือคุณสมบัติที่ทำให้ บี สอง เป็นเครื่องบินที่น่ากลัวที่สุดในคลังแสงของสหรัฐอเมริกา ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ บี สอง Fighter Jet ได้รับการอัปเกรดเทคโนโลยีหอลายจุดเพื่อให้สามารถคงความสามารถในสนามรบยุคใหม่ได้ แม้จะเป็นเครื่องบินที่ถูกผลิตขึ้นมาตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ด้วยการดูแลปรับปรุงระบบอย่างต่อเนื่อง ทำให้มันยังคงทันสมัยและพร้อมเผชิญหน้าศัตรูที่ก้าวหน้าไม่แพ้กัน การอัปเกรดล่าสุดในปีนี้ประกอบด้วยการเปลี่ยนระบบ Avionics ทั้งหมดให้เป็นแบบ Open Architecture ที่สามารถเชื่อมต่อกับ เอ ไอ และระบบวิเคราะห์ข้อมูลขั้นสูง เพิ่มการเข้ากันได้กับระบบสื่อสารของกองทัพใหม่ๆ รวมถึงการติดตั้งเซ็นเซอร์เรดาร์รุ่นใหม่แบบ เอ อี เอส เอ ซึ่งสามารถตรวจจับได้แม้แต่เครื่องบินล่องหนของศัตรูในระดับใกล้ๆ และแน่นอนว่ายังมีการปรับปรุงระบบอาวุธให้สามารถบรรทุกขีปนาวุธนำวิถีแบบใหม่ ทั้งที่ยิงจากอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้นดิน รวมถึงอาวุธนิวเคลียร์ยุคใหม่ที่สามารถหลบหลีกระบบป้องกันได้ดีกว่าเดิม ทำให้ บี สอง ยังคงเป็นหัวใจหลักของยุทธศาสตร์การป้องปรามของสหรัฐอเมริกา แม้ว่า บี ยี่สิบเอ็ด Raider รุ่นใหม่กำลังจะเข้าประจำการในอนาคตก็ตาม ราคาของ B สอง Fighter Jet เป็นสิ่งที่พูดถึงกันมากด้วยราคาต่อเครื่องสูงถึง สองพัน ล้านดอลลาร์หรือราว เจ็ดหมื่น ล้านบาททำให้มันกลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่แพงที่สุดเท่าที่เคยมีมา ต้นทุนการพัฒนาเดิมของโครงการ B สอง อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์ในช่วงปลายสงครามเย็น ซึ่งเดิมทีมีแผนจะสร้างมากถึง หนึ่งร้อยสามสิบสอง ลำ แต่สุดท้ายหลังจากสิ้นสุดสงครามเย็นก็ผลิตออกมาเพียง ยี่สิบเอ็ด ลำเท่านั้น ปัจจุบันเหลือประจำการอยู่ราว ยี่สิบ ลำ ส่วนอีกหนึ่งลำถูกใช้ในการทดสอบและเกิดอุบัติเหตุในเวลาต่อมา ซึ่งราคาแพงนี้ไม่ได้เกิดจากต้นทุนการผลิตเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงค่าใช้จ่ายในการดูแลบำรุงรักษาโครงสร้างพิเศษของเครื่องบินการเก็บรักษาในโรงเก็บพิเศษที่ควบคุมอุณหภูมิและความชื้น รวมถึงการฝึกนักบินที่ต้องใช้เวลานานหลายปี ด้านเครื่องยนต์ B สอง ใช้เครื่องยนต์รุ่น General Electric เอฟ หนึ่งหนึ่งแปด จี อี หนึ่งศูนย์ศูนย์ จำนวน สี่ เครื่องยนต์ที่ติดตั้งอยู่ภายในปีกเพื่อรักษาความล่องหนไม่ให้เกิดไอร้อนมากเกินไป เครื่องยนต์แต่ละเครื่องสามารถให้แรงขับได้ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย ปอนด์ทำให้เครื่องบินสามารถบินด้วยความเร็วใกล้เสียงโดยไม่ต้องเร่งเครื่องยนต์เต็มที่ หรือที่เรียกว่า Subsonic Speed แต่จุดเด่นไม่ได้อยู่ที่ความเร็วเท่านั้น หากแต่เป็นความสามารถในการบินไกลถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมน้ำมัน และเมื่อเติมกลางอากาศสามารถบินได้ไกลกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลเมตร ทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้ทั่วโลกโดยไม่ต้องพึ่งฐานทัพในพื้นที่เสี่ยง เครื่องยนต์ เอฟ หนึ่งร้อยสิบแปด ยังออกแบบมาให้มีเสียงรบกวนน้อย และลดการปล่อยความร้อน เพื่อเสริมความล่องหนทั้งต่อเรดาร์และอินฟราเรดของศัตรู ระบบส่งกำลังของ B สอง เป็นระบบควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดแบบ Fly by Wire ที่ไม่มีการใช้สายเคเบิลหรือคันบังคับแบบเครื่องบินทั่วไป ทำให้การตอบสนองของเครื่องบินต่อคำสั่งนักบินแม่นยำและรวดเร็ว ในขณะเดียวกันระบบนี้ยังควบคุมเสถียรภาพของเครื่องบินในรูปทรง Flying Wing ที่ตามธรรมชาติแล้วไม่มั่นคงระบบควบคุมการบินจึงเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ B สอง สามารถบินได้อย่างมั่นคงและนุ่มนวลตลอดภารกิจอันยาวนาน ด้านความประหยัดเชื้อเพลิง B สอง ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อความประหยัดเช่นเครื่องบินพาณิชย์ แต่หากมองในแง่ของภารกิจที่ต้องใช้ระยะทางไกลและน้ำหนักบรรทุกมาก การที่มันสามารถบินได้ไกลกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมน้ำมันถือว่าเป็นประสิทธิภาพที่น่าทึ่ง ความสามารถในการรักษาความเร็วคงที่และประหยัดเชื้อเพลิงในระดับนั้นคือปัจจัยที่ทำให้มันสามารถทะลุผ่านพื้นที่ป้องกันศัตรูได้อย่างแนบเนียน โดยไม่ต้องพึ่งฐานทัพหรือหยุดพัก ทำให้ภารกิจสามารถดำเนินต่อเนื่องได้อย่างไร้รอยต่อ ภายในห้องนักบินของ B สอง ออกแบบมาเพื่อให้รองรับนักบินเพียง สอง คนคือผู้บังคับการและนักบินร่วมโดยมีการจัดวางหน้าจอแสดงผลแบบ เอ็ม เอฟ ดี Multi-Function Display ที่สามารถปรับเปลี่ยนข้อมูลตามภารกิจได้ ระบบควบคุมต่างๆ รวมถึงจอแสดงผลดิจิทัลทั้งหมดถูกออกแบบให้ใช้งานสะดวกแม้ในภาวะเครียดสูง เครื่องปรับอากาศภายในห้องนักบินยังออกแบบให้สามารถใช้งานในภารกิจที่ยาวนานถึง สี่สิบ ชั่วโมง โดยยังคงความสะดวกสบายระดับหนึ่ง มีพื้นที่พอสำหรับให้นักบินเปลี่ยนเวรกันพักผ่อนได้บ้าง แม้จะไม่มีเตียงหรือสิ่งอำนวยความสะดวกเช่นเครื่องบินพาณิชย์ก็ตาม ถ้าพูดถึงความบันเทิงหรือระบบเชื่อมต่อ แน่นอนว่า บี สอง ไม่ได้มีหน้าจอความบันเทิงแบบระบบสารบันเทิงในรถยนต์ แต่ระบบสื่อสารของมันคือหนึ่งในสิ่งที่ทันสมัยที่สุดในโลก บี สอง มีระบบเชื่อมต่อข้อมูลแบบดาวเทียมทั้งแบบความถี่สูง เอช เอฟ ความถี่ต่ำ แอล เอฟ และคลื่นไมโครเวฟ SATCOM สามารถส่งถ่ายข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมข้อมูลเรดาร์รวมถึงติดต่อกับศูนย์บัญชาการและเครื่องบินลำอื่นได้แบบเรียลไทม์ผ่านระบบลิงก์พิเศษ นอกจากนี้ระบบยังสามารถอัปเดตเส้นทาง เป้าหมายและข้อมูลภารกิจแบบอัตโนมัติทำให้การทำงานของนักบินมีประสิทธิภาพสูงขึ้น แม้อยู่ในสภาวะแวดล้อมที่มีการรบกวนสัญญาณ ในด้านความปลอดภัยและระบบช่วยนักบิน บี สอง มีระบบตรวจจับขีปนาวุธเข้ามาใกล้ การเตือนภัยจากคลื่นเรดาร์การปล่อยตัวลวง Chaff and Flare รวมถึงระบบป้องกันการโดนคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ารบกวน อี เอ็ม Protection ที่ช่วยให้ยังคงปฏิบัติการได้แม้จะถูกโจมตีด้วย อี เอ็ม พี หรืออาวุธไซเบอร์ นอกจากนี้ระบบช่วยนักบินยังครอบคลุมถึงระบบนำร่องด้วยดาวเทียมร่วมกับ Inertial Navigation ทำให้สามารถบินได้อย่างแม่นยำโดยไม่ต้องพึ่งพาสัญญาณภายนอก ท้ายที่สุดนี้เครื่องบิน บี สอง Spirit หรือที่เราเรียกในวันนี้ว่า บี สอง Fighter Jet ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความล้ำหน้าและพลังทางการทหารที่ไม่มีใครเทียบได้ แม้ว่าจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้นทุกปีแต่ บี สอง ก็ยังคงได้รับการดูแลพัฒนาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่องเพื่อให้พร้อมสำหรับยุทธศาสตร์ในอนาคต ด้วยรูปทรงที่เป็นเอกลักษณ์ความสามารถในการล่องหนความไกลในการบินและเทคโนโลยีระดับแนวหน้าทำให้ บี สอง คือเครื่องบินที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่ยานพาหนะ แต่เป็นยุทธศาสตร์เคลื่อนที่ที่สามารถเปลี่ยนผลของสงครามได้ในพริบตา สำหรับวันนี้จากช่อง Auto Pulse ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามหากคุณชื่นชอบเรื่องราวลึกซึ้งเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารและยานพาหนะล้ำยุคแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ